เสี่ยบิ๊กครับ
ว่าไงฮะ
เกิดมารวยอยู่แล้ว รู้จักคำว่าแบ่งปันบ้าง แบ่งปันคนอื่นเขาบ้างสิ
แสดงว่ามึงไม่ได้ติดตามบิ๊กสระแก้วดีที่สุดเลยใช่ไหม
ติดตามอยู่ครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
มันยังแบ่งไม่พออีกเหรอไอช่องเกษมรถซิ่งนี่ไม่ต้องติดตามนะไอตัวดำๆเสียง ดังๆเนี่ยแล้วก็หัวเราะเยอะๆเนี่ยไม่ต้องติดตาม
ไปติดตามช่องไหน
ติดตามบิ๊กสระแก้วดีที่สุดดิ แล้วมึงเคยแบ่งปันบ้างไหมเอามึงอะเคยไหมเอา
ผมเหรอ ผมถามพี่ดิ
กูถามมึงเนี่ยเอามึงเคยไหมเอา
มันก็มีบ้างอะเนาะ
เนี่ย
แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยมีอะเนาะเราก็เลยบอกว่าให้คนมีอะ
โอ้โห ดูไม่ค่อยมี มึงดูสร้อยใหญ่กว่ากูอีกเอา ดูเจ้านายลูกน้องเอา
สร้อยเสี่ยบิ๊กไหน
กูสร้อยกูเนี่ยลมเป่าก็ขาดแล้วมั้ง
สร้อยเล็กแต่ว่าคุดเนี่ย2-3 ล้าน
อะ เอา
เอามาวันนี้มีอะไร
วันนี้แจกกันนะ นี่เลย
มหกรรมแจกยางฟรี
มหกรรมแจ กยางฟรี
3 รถ 6 ล้อไปทั้งวันนี้
มาดู
3 รถ 6 ล้อบุญ
มาเตรียมมาให้แล้วแจกให้เลย
โอ้โห 3 คันรถ
3 คันรถ
โอ้โห
กี่เส้นไม่รู้ ไม่ได้นับ มาเอาเลย นะ
นะ มาเลือกเอาได้เลย
มาเลือกเอาไว้เลย
นะสำหรับคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย
คุณแม่คุณพี่คุณน้อง ไปเอามาให้หมด
ลุงป้าน้าอา
ไปเอามาให้หมด
นะใครมีรถกระบะอยู่นะรถเก่าอยากได้ยางไปเข้าไร่เข้านาเข้าสวน โอ้ยางคือดอกหนาด้วยวะ
เฮ้ยมันเอายางดีมาให้ปะเนี่ย
<laughs> เฮ้ยสติกเกอร์ยังมาถอดเลยเว้ย
เฮ้ยมันเอาอันเก่าแปะ <laughs>
เออ แต่ว่าก็หนาอยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะ
เอางี้คือยางอ่ะมันก็มียางทั้งพอใช้ได้ใช้ไม่ได้หรืออะไรก็ว่าไปนะก็ไม่มีปัญหาผมก็ยินดีที่จะให้นะฮะ
นะ3 คันรถเลย
3 คันรถ3 คันรถนะตรงนี้คือตรงเต็นท์ดีที่สุดสระแก้ว
โอ้โห อ่ะ
นะเอางี้เงื่อนไข ง่ายๆแจกแบบไม่มีเงื่อนไขแต่ขอมีกติกา
อ่ะ อ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวคือของที่ผมให้เนี่ยผมไม่ได้หวงมาเอาได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
นะ อย่าเอาไปขาย
อ่ะ
อย่าเอาไปขายขอแค่นี้
เสี่ยบิ๊กอยากจะให้คนที่เดือดร้อนจริงๆ
ใช่
นะขอคนที่เดือดร้อนอยากได้ยางไปใส่รถนะไม่มีตังเปลี่ยนยางนะมาเอากับเสี่ยบิ๊กได้ให้
อันไหนพอเอาไปใส่เข้าไร่เข้านาได้ผมว่าขับได้ช้าๆนะ
ใช่ นะอันไหนใครมาเลือกก่อนก็ได้ก่อน
ได้ก่อน
นะใส่กระบะเข้าไร่เข้านาเข้าสวนมีทั้งแม็ก15 16 18รถเก๋งรถกระบะมีหมด
เอาหนึ่งเลยคืออย่าไปขาย
อย่าเอาไปขาย
สองนะก็มาเอาได้ที่หน้าร้านนะ
ไม่ส่ง
ไม่ส่งให้ไม่ต้องทักมาเพราะว่าอยู่ที่เต็นท์
ใช่
ไม่ส่งมาเอาได้เลย
เพราะว่าให้ก็ให้ฟรีอยู่แล้ว
ให้ก็ให้ฟรีสาม ขอนิดเดียว
อ่ะ
ช่วยแชร์ให้ผมหน่อย
อ่ะ
นะเพราะว่าคนที่แชร์เดี๋ยวผมจะให้
ได้ อ่ะ
นะไม่มีปัญหาเลย
อ่า ขอแค่ร่วมทำบุญกับเสี่ยบิ๊กครับ ไม่มีอะไรมาก
ฝากไลค์ฝากแชร์ให้
เสี่ยบิ๊กไม่ได้เก็บตังค์ 5 บาท 10 บาท 100 200 ไม่เอา
นะ
นะ เพราะว่าถ้าไปขายนี่ก็โอ้ได้เป็นหมื่น 20,000 30,000 อยู่แล้วเนี่ย
ก็ได้เยอะอยู่ แต่ว่า
ได้หลาย หลายหมื่นนะเนี่ย
ทำบุญเลยนะ ใครอยากได้ก็เอาไปเลย แล้วก็อนุโมทนาสาธุซะ
ใช่
ส่วนใครที่ไม่ได้มาเอาอ่ะ ก็สาธุไปเลย คุณได้บุญกับผมแน่นอนเพราะ FC ผมล้านกว่าคน ผมให้ทุกคนผมทำบุญให้ท่านทุกวัน
นะท่านติดตามช่องนี้ครับนะ
ไม่พลาดแน่นอน
คุณไม่ได้ซื้อรถไม่เป็นไรครับ
ได้บุญทุกวัน
ได้บุญทุกวัน แถมยังมีของฟรีแจกเรื่อยๆ
นะ
นะไม่เป็นไรไม่มีเงินมาซื้อรถไม่เป็นไรนะเราเสี่ยบิ๊กมีของมาแจกนะแล้วก็ร่วมติดตามนะร่วมกันกดไลค์กดแชร์ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน
กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ แล้วก็ติดตามให้ดี เดี๋ยวผมจะโพสต์หน้าเฟซว่าจะแจกตอนไหนกี่โมงนะแจกวันนี้แหละกี่โมงติดตามให้ดี กดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆให้ผม
ขอคนที่ลำบากจริงๆ
มา
กดไลค์กดแชร์ไปยาว
มาขนนะ ไม่ส่งนะสักแก้วที่เดียวนะ หน้าร้านอ่ะฝากด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะฮะสวัสดีครับ